สวัสดีครับ ผมเซลลแม็กกี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง
ขายเหมือนเดิมนะครับกับผมเกมดีบิ๊กไบค์นะครับผมแล้ววันนี้เรามาดู S1000RR คันนี้ราคา
9,000 นะครับ ปี 17 ไมล์ 3,000 โลนะครับ
เดี๋ยวมาดูเรือนไมล์กันนะครับโอเคอันนี้เช่นเคยนะครับ30แรงม้านะครับ หน้าจอก็จะรกๆนิดนึงนะครับ โอเคตัวนี้จะเป็นตัวอันนี้เป็นบอกตัว service ล่าสุดนะครับโอเคแต่ว่าคันนี้เรา service ที่ร้านไปแล้วนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่ได้อัปเดตที่จอรถเนาะหน้าจอก็จะประมาณนี้ครับด้านซ้ายจะมีเป็นตัวเข็มวัดรอบนะครับผมแล้วก็จะมีตัวไฟ traction control นะครับแล้วก็ตัว ABS นะครับตัวนี้ก็จะค่ายุโรปมันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับออกตัวก็จะดับไปนะครับตัวนี้จะมีตัวเตือนไฟตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับขึ้นคู่กับตัว N ตรงนี้นะครับเข้าเกียร์ก็จะเป็น1 2 3 4 5 6นะครับตอนนี้ก็จะมีไฟเตือนน้ำมันใกล้จะหมดแล้วนะครับตัวนี้จะวิ่งได้อีก46กิโลนะครับอันนี้จะเป็นนับถอยหลังเนาะตรงนี้จะมีบอกตัวโหมดนะครับผมเปลี่ยนที่ประกับด้านขวานะครับเรากดไป1ครั้งจะมีโหมดขึ้นมา5โหมดนะครับประมาณนี้ถ้าเราเอาโหมดไหนเราก็ปล่อยนะครับเดี๋ยวมันก็เลือกเองนะครับตัวนี้จะบอกเป็นอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับผมด้านล่างมาก็จะเป็นค่าแรงนะครับตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เรากดไป1ครั้งก็จะเป็น trip A trip B นะครับผมแล้วก็มีตัวค่า cost average ต่างๆนะครับค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนาะอันนี้เป็นเลขไมล์รวมนะครับ 3,147 โลนะครับ ด้านล่างจะเป็นนาฬิกานะครับผมส่วนตรงนี้จะมีบอกค่าเบรกและค่า traction นะครับเวลาที่ทำงานนะครับ max เนี่ยก็คือมันจะบอกองศามุมเอียงของซ้ายและขวานะครับพอเวลาเราขี่ไปเนี่ยเข้าโค้งแล้วมันจะมีมุมเอียงบอกนะครับว่าเรากดขวาไปเท่าไหร่เรากดซ้ายไปเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็สามารถดูได้นะครับหรือถ้าใครไม่ชอบดูตรงนี้สามารถปิดได้หมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูว่าคันนี้มีของแต่งอะไรกันบ้างนะครับด้านหน้าจะมีตัวเป็นอุดกระจก Evotech นะครับผมส่วนชิลเป็นชิลน่าจะเป็นชิลเดิมนะครับตัวนี้มีโลโก้ BM ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยางเดิมนะครับแต่คันนี้มีการทำสีล้อนะครับเพิ่มลุคให้ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมยางเดิมติดรถนะครับไมล์ 3,000 ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมมาด้านนี้ก็จะมีตัวเป็นท่อ Akrapovic นะครับพร้อม Y pipe นะครับผม Y pipe จะเป็นไทเทเนียมนะครับคอค่อนข้างลุ้งเลยเสียงนี่ต้องบอกว่าลั่นวิบวับนะครับผมด้านหลังเห็นปั๊ม Brembo แดงๆนี่คือปั๊มเดิมนะครับอันนี้แปะติ๊กเกอร์ให้ดูให้ look มันดู racing นะครับผมส่วนคันนี้จะไม่มีเบาะกับพักเท้าเดิมนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เดิมทีออกจากศูนย์มาเนี่ยไม่มีนะครับผมแต่ว่า เวลาลูกค้ามาจองรถนะครับอยากได้เพิ่มคุยกับเซลล์ได้เลยนะครับเดี๋ยว เราจัดการให้นะครับผมก็เช่นเคยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมคร่อมให้ดูครับความสูงเท่าเดิมนะครับ168นะครับก็จะเขย่งอุ้งเท้านะครับถ้าสไลด์ก้นก็จะเหมือนเดิมนะครับลงได้เต็มเท้านะครับผมแต่ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่า balance BM เนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับผมรู้สึกว่าไม่มีความหนักเลยนะครับค่อนข้างจะเบามากเลยก็ส่วนตัวครับรุ่นนี้เนี่ยความรู้สึกส่วนตัวของผมอะก็คือมันจะรู้สึกไม่ใช่คำว่าร้อนดีกว่าใช้คำว่าอุ่นนะครับมันจะอุ่นๆที่ตัวเฟรมรถนะครับเราใส่ subframe เข้าไปก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีเหมือนลมจากพัดลมหม้อน้ำครับเวลาที่มันดูดความร้อนนะครับมันจะเป่าออกมาโดนหน้าแข้งซ้ายพอดีนะครับถ้าเราเปลี่ยนเกียร์โยงนะครับก็คือจบเลยปัญหารุ่นนี้จะไม่มีเลยนะครับก็ส่วนตัวที่เจอมาก็คือประมาณมีอยู่2เคสนะครับก็คือเฟรมร้อนนะครับแล้วก็พัดลมหม้อน้ำเนี่ยมันดูดความร้อนมาเป่าที่หน้าแข้งพอดีนะครับแต่ส่วนตัวเคยใช้นะครับเปลี่ยนเกียร์โยงก็คือจบเลยนะครับปัญหารุ่นนี้ค่อนข้างจะน้อยมากนะครับผมรถเป็นรถที่ใช้ดีมากๆเลยนะครับส่วนตัวเรื่องรายละเอียดไฟแนนซ์นะครับเดี๋ยวให้เซลล์แม็กกี้แนะนำลูกค้านิดนึงนะครับว่าคันนี้ออกรถใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับผม
สวัสดีครับ ผมเซลลแม็กกี้นะครับ ตัวนี้ใช้ rate ออกรถอยู่ที่ 147,000 นะครับ ส่วนผ่อนก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 14,000 rate ผ่อนสูงสุดได้ 4 ปีนะครับ เบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 5.5%ส่วนถ้าลูกค้าดาวน์ 20%ขึ้นไปเนี่ยดอกเบี้ยต่ำสุด 4.5%นะครับสำหรับเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะครับ ตัวนี้ใช้สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละ 3 ชุดนะครับ แล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดนะครับ แล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับสำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ ก็จะใช้เป็นพวกใบจดทะเบียนการค้าหรือว่าทวี50 นะครับ คือใบเสียภาษีนะครับ แล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนเช่นกันครับ แล้วก็ธุรกิจออนไลน์นะครับ ก็จะใช้เป็นพวก เพจขายของนะครับ หรือว่าข้อความที่คุยกับลูกค้านะครับ แล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนเช่นกันครับสำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะครับ จะต้องดาวน์เริ่มต้น 20%แต่ว่าเงื่อนไขอ่ะจะต้องเคลียร์ยอดหรือว่าประนอมหนี้ก่อนนะครับ ถึงจะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ
rate ออกรถคันนี้อยู่ที่ 140,000มี
ใช่ 147,000
อ๋ออันนี้มีค่าประกันหรือว่าค่าอะไรด้วยป่ะ
ตัวนี้มีประกันรวมประกันด้วย
อ๋อ
ตัวนี้ประกันชั้นหนึ่งอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
40,000
อ๋อครับก็เลยออกรถเยอะนิดนึงเพราะว่ามันต้องซื้อประกันด้วยนะครับผมเราก็เหมือนซื้อประกันไปเองนะครับผม
ใช่ ใช่ ครับ แต่ว่าตอนนี้ร้านเราอ่ะมีโปรโมชั่นก็คือตอนนี้คันนี้โปรโมชั่นลดสูงสุด 20,000 บาท คือโปรโมชั่นฟ้าถล่มแล้วโปรนี้มีถึงวันที่ 20 นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าจะออกรถอันนี้มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
โปรโมชั่นถึงวันที่ 20 นะครับวันนี้เป็นวันที่ 12 นะครับผมที่เราถ่ายคลิปกันนะครับผมก็ลูกค้าก็สนใจติดต่อเซลล์แม็กกี้ด่วนๆเลยนะครับผมเพราะว่าโปรที่ร้านเราบอกได้เลยว่าไม่ได้มีบ่อยๆนะครับผมเดี๋ยวคันนี้นะครับผมเอาไป warm มาสักพักแล้วเดี๋ยวสตาร์ทนิดนึงเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังเช่นเคยนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอน้ำมันเครื่องขึ้นมานิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังเช่นเคยนะครับผม เสียงก็ต้องบอกว่าแค่เดินเบาก็ดุดันแล้วนะครับผม เดี๋ยวฟังเสียงท่อกันเลยนะครับ อ๋อรุ่นนี้มันจะล็อกที่ 3,000 รอบนะครับเราต้องกำคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่งครับถึงจะเบิ้ลได้นะครับ จัดไป เบิ้ลติดมือไปหน่อยนะครับส่วนตัวค่า service นะครับรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 1,600 บาทนะครับฟรีค่าแรงนะครับรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเฉยๆนะครับแล้วก็รอบที่กรองน้ำมันเครื่องก็เพิ่มอีก300 บาทนะครับฟรีค่าแรงเช่นเคยนะครับส่วนตัวรอบใหญ่เนี่ยเช็ค24,000 กิโลนะครับผมอยู่ที่ราวๆ20,000 กว่าบาทนะครับผมตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะอยู่ราวๆนี้แหละนะครับผมแล้วก็ส่วนลูกค้านะครับที่สนใจนะครับอยากเข้ามาดูรถที่ร้านนะครับก็ขอความร่วมมือลูกค้านะครับใส่แมสเข้ามาที่ร้านด้วยนะครับเพราะตัวร้านเราเองเนี่ยเราก็ทำความสะอาดพื้นที่นะครับผมการฉีดฆ่าเชื้อนะครับผมแล้วก็พนักงานทุกคนก็ต้องใส่แมสนะครับผมเพื่อป้องกันความปลอดภัยของทุกคนด้วยนะครับผมก็คลิปหน้านะครับอยากดูรุ่นอะไรนะครับสนใจรุ่นไหนนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวเราทยอยจัดให้ทีละคลิปนะครับผมโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับลากันไปก่อนวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ